ผิดครู ตำนานอาถรรพ์และคำสาปแช่ง บอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น กล่าวเบื้องต้นอย่างกระชับเพื่อความเข้าใจเนื้อหาบทความชั้นนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับความเชื่อแม้เป็นเรื่องที่ถูกท้าทายด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และพิสูจน์ชัดเป็นรูปธรรมไม่ได้ หากแต่ปฏิเสธไม่ได้เมื่อสังคมและวัฒนธรรมต่างกันความคิดความเชื่อย่อมแตกต่างกันด้วย การพิจารณาข้อมูลและคำเล่าต่างๆจึงควรกระทำด้วยวิจารณญาณความเชื่ออื่นๆอย่างเข้าอกเข้าใจผู้คนต่างวัฒนธรรม แม้คำเล่าต่อไปนี้จะมีฤทธิ์ต่อท่านหรือไม่ก็ตาม ผิดอ้อผิดครูเป็นสำนวนไทยที่สื่อถึงการกระทำที่ไม่เคารพครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีพระคุณมักถูกเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องอาถรรพ์คำสาปแช่งที่จะส่งผลร้ายแก่การกระทำไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวในชีวิตความเจ็บป่วยหรือแม้กระทั่งโชคร้ายต่างๆที่ถาโถมเข้ามา ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องผิดอ้อผิดครูมีรากฐานมาจากวัฒนธรรมไทยที่ให้ความสำคัญกับการบูชาครูและความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอย่างสูงไม่ใช่แต่ผู้ที่ถ่ายทอดวิชาความรู้แต่ยังเป็นผู้ชี้ทางชีวิตและอบรมคุณธรรมการกระทำใดๆที่ไม่เคารพหรือไม่เหมาะสมต่อครูจึงถือเป็นการผิดบาปมหันต์ ในอดีตครูบาอาจารย์มักเป็นผู้ทรงความรู้ทางเวทมนต์คาถาและไสยศาสตร์ด้วยทำให้เกิดความเชื่อที่ว่าการผิดครูอาจนำมาซึ่งคำสาปแช่งหรือการเสื่อมถอยของวิชาความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดมา เรื่องเล่าอาถรรพ์ที่เชื่อมโยงกับการผิดอ้อผิดครู แม้จะไม่มีเรื่องเล่าเป็นตำนานผิดอ้อผิดครูโดยตรงที่แพร่หลายเป็นวงกว้างเหมือนเรื่องเล่าผีหรือสิ่งลี้ลับอื่นๆแต่เรื่องราวที่เกี่ยวกับการวิบัติของผู้ที่เนรคุณครูบาอาจารย์มีปรากฏทั่วไปในนิทานพื้นบ้าน และเรื่องเล่าบอกต่อในแต่ละท้องถิ่นมักจะนำเสนอในรูปแบบของ 1. นักเรียนลักวิชาครู มีเรื่องเล่าว่านักเรียนบางคนเมื่อได้วิชาจากครูแล้วกลับนำไปใช้ในทางที่ผิดหรืออวดอ้างว่าเป็นฝีมือของตนเอง 2. ศิษย์ที่ดูหมิ่นครู เรื่องราวของศิษย์ที่เมื่อสำเร็จวิชาแล้ว กลับดูหมิ่นดูแคลนครูบาอาจารย์ ไม่เห็นคุณค่า สุดท้ายชีวิตก็ตกต่ำ ทำอะไรก็ไม่เจริญ เหมือนถูกอาถรรพ์เล่นงาน 3. การเสื่อมของวิชาอาคม ในสายวิชาไสยศาสตร์ หรืออาคม มีความเชื่ออย่างเคร่งครัดว่า ผู้ที่ผิดครูหรือไม่เคารพครูบาอาจารย์ วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาจะเสื่อมถอยไม่ขลัง หรืออาจย้อนเข้าตัวผู้กระทำได้ แม้ในปัจจุบันความเชื่อเรื่องอาถรรพ์และคำสาปแช่งจากการผิดครูอาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่าในอดีต แต่หลักการของการเคารพครูบาอาจารย์ และการกตัญญูยังคงเป็นรากฐานสำคัญในสังคมไทย การผิดครูในปัจจุบันจึงมักจะถูกตีความไปในเชิงของการไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะขาดการสนับสนุนของครูบาอาจารย์ หรือการที่ไม่มีใครอยากสอนวิชาความรู้ให้ นอกจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โดยสรุปแล้วผิดอ้อผิดครู คือคำเตือนถึงความสำคัญของการเคารพผู้ที่มีพระคุณ และผลลัพธ์ของการกระทำที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจนำมาซึ่งโชคร้าย หรือความล้มเหลวในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นจากอาถรรพ์หรือผลจากการกระทำโดยตรงก็ตาม มีเรื่องเล่าอาถรรพ์ที่เกี่ยวกับการผิดครูอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะในวงการที่เกี่ยวข้องกับวิชาความรู้เฉพาะทางที่มีครูบาอาจารย์เป็นผู้ถ่ายทอด ไม่ว่าจะเป็นดนตรี นาฏศิลป์ ไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ หรือแม้กระทั่งวิชาอาชีพต่างๆ ที่มีการฝากตัวเป็นศิษย์ เรื่องเล่าเหล่านี้มักจะถูกถ่ายทอดกันมาปากต่อปาก และมีการนำไปสร้างเป็นสื่อต่างๆ เช่น รายการเรื่องผี ละคร ภาพยนตร์ หรือนวนิยาย เพื่อเตือนใจและย้ำเตือนถึงความสำคัญของการเคารพครูบาอาจารย์ นี่คือตัวอย่างของประเภทเรื่องเล่าอาถรรพ์ที่มักเชื่อมโยงกับการผิดครู 1. อาถรรพ์ในวงการนาฏศิลป์และดนตรีไทย อาถรรพ์ในวงการนาฏศิลป์และดนตรีไทย มีเรื่องเล่าว่านักเรียนนาฏศิลป์หรือดนตรีไทยบางคนที่เก่งกาจและมีความสามารถสูง แต่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ ดูหมิ่นครูบาอาจารย์ หรือนำวิชาไปใช้ในทางที่ผิด อย่างเช่นแสดงในที่ที่ไม่เหมาะสม หรือทำพิธีที่ไม่ถูกต้องตามครูบาอาจารย์สั่งสอน อาจประสบกับเหตุการณ์ประหลาด เช่น เสียงดนตรีเล่นเอง เครื่องดนตรีที่เคยใช้ฝึกซ้อมกลับมีเสียงดังขึ้นมาเองในยามค่ำคืน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ 2. การแสดงล้มเหลว ขณะแสดงจริงเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เช่น ล้มบนเวที ทำเครื่องดนตรีตก หรือเครื่องดนตรีชำรุดเสียหายโดยไม่รู้สาเหตุ 3. เจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ บางรายอาจประสบกับความเจ็บป่วยโดยไม่รู้ตัว เช่นอุบัติเหตุ 4. ความเชื่อในวงการนี้มักเชื่อกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในเครื่องดนตรีปกปักรักษาวิชา เช่นปู่เจ้า หรือเทวดานพเคราะห์ในวงการดนตรีไทยจะลงโทษผู้ที่ผิดครู เรื่องต่อมาก็คืออาถรรพ์ในวงการไสยศาสตร์หรืออาคม ผู้ที่เรียนวิชาไสยศาสตร์คาถาอาคม หรือลงของขลัง หากไม่ปฏิบัติตามข้อห้ามของครูบาอาจารย์ ไม่บูชาครู หรือนำวิชาไปใช้ในทางที่ผิด เช่นใช้ทำร้ายผู้อื่นโดยไม่มีเหตุผลอันควร หรือใช้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างเห็นแก่ตัว อาจได้รับผลร้ายกลับคืน ตัวอย่างต่อมาก็คือของเข้าตัว คาถาหรือของที่ใช้กลับย้อนเข้าตัวเองทำให้เจ็บป่วยหรือถึงขั้นเสียชีวิต เรื่องต่อมาจะเป็นวิชาเสื่อม วิชาที่ร่ำเรียนมาจะไม่ขลัง ไม่มีอานุภาพเหมือนเดิม นอกจากนั้นยังถูกวิญญาณตามรังควาน บางกรณีอาจถูกวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับที่ตนเองใช้เรียกมาตามรังควาน ความเชื่อการผิดครูในสายนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรงที่สุด เพราะเป็นการลบหลู่ครู ซึ่งอาจนำไปสู่ผลกรรมที่หนักหน่วง ศิษย์เนรคุณ ตัวอย่างก็คือ นิทานพื้นบ้านหรือเรื่องเล่าบอกต่อกันมา มักจะมีตัวละครที่เป็นศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากครู เมื่อประสบความสำเร็จกลับเนรคุณครู หรือไม่นับถือชีวิตจะตกต่ำแม้จะเคยรุ่งเรือง แต่สุดท้ายชีวิตกลับตกต่ำประสบปัญหาทางด้านการเงิน การงาน หรือความสัมพันธ์ ไร้ผู้ช่วยเหลือ เมื่อเดือดร้อนจะไม่มีใครอยากช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นทางการเงินการงาน เพราะพฤติกรรมในอดีตที่ทำต่อครู หลังจากนั้นยังได้รับการประสบเคราะห์กรรม เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นซ้ำๆในชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุชัดเจน ตัวอย่างเรื่องเล่าที่อาจเคยได้ยินบ่อยครั้ง ที่จะมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง หรือที่ผู้เล่าอ้างว่าเป็นประสบการณ์จริงที่คนเคยไปเรียนวิชาอาคม ไปทำผิดข้อห้ามของครูทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เช่นฝันเห็นครูมาเตือน มาปรากฏตัว หรือสิ่งของที่เคยได้รับจากครู เช่นของขลัง กลับแสดงอิทธิฤทธิ์ในทางลบ ทำให้ชีวิตอุบัติต่างๆ เรื่องเล่าอาถรรพ์เหล่านี้มักจะถูกนำเสนอในลักษณะที่เป็นอุทาหรณ์เพื่อย้ำเตือนให้คนตระหนักถึงความสำคัญของการเคารพผู้ที่มีพระคุณและผลของการกระทำที่ขาดความกตัญญูแม้บางเรื่องจะดูเหนือธรรมชาติ แต่แก่นแท้ของมันก็คือการสอนคุณธรรมและจริยธรรมในสังคม ขอบอกไว้เลยนะครับว่า เรื่องเล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ